다이어트?
เออ
You why eat?
I tell my fan แล้ว I want only underwear.
에.
You know today อ่ะ
Today.
We eat ข้าวมันไก่ twenty ข้าวมันไก่ You don't touch เนี่ยกามัน if okay you don't touch.
ทุกคน
Okay.
ลิลลี่ hi ทุกคนสวัสดีค่ะเอ๊ะมาดู
You know we have twenty ข้าวเนี่ยข้าวมันไก่ yeah.
ข้าวมันไก่
Now we have twenty, yeah.
twenty twenty
Yes.
จริง
เดี๋ยวชาลี eat only วัน นี้ครับเก้าสิบแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์
Thank you ทุกคน Thank you ทุกคน Thank you ดัมบี้ hi Thank you everyone. Thank you uh his support. Thank you.
ผมอะขอบคุณมากนะข้าวมันไก่อะ แล้วเขาบอกว่าน้ำจิ้มมันรสเด็ดด้วยกับ
I'm I'm now pen your your Charlie Pen
น้ำซุป แล้วคือ
Club
แล้วคือน้ำซุปอะ
and I'm now eat
น้ำซุปแบบเนี่ยรสเด็ดจริง
또 떼
โจกึม spicy you you taste
Test. 아, put name.
ข้าวมันไก่
Come on, guy.
แล้วเพื่อนๆคิดดูดิอ่ะไม่เด็ดสำหรับเธอเดแต่เด็ดสำหรับฉัน
음.
แต่ประเด็นเลยแต่ข้าวมันไก่เนี่ยอ ร่อยแน่นอน
Me in sauce here today.
อ่าเนี่ยก็คือยี่สิบซองอะพี่ลูกพี่คิดอะไรอยู่เนี่ยแล้วผมก็ต้องกินยี่สิบซองอะผมแบ่งแม่ไปแล้วด้วยนะไม่พอไม่พอคือไม่พอคนคนไม่พอกินของกินอีกมากมายแล้วก็มีกางเกงลิงแบบลายจับๆเลยวันนี้แซนด์วิชในชิ้นที่ประมาณสามสิบแบบผมไม่อยากจะพูด
Today, I show video Charlie you work. I show video, but
You ไป work นั่นแหละ people people thinking อ่ะ you อ่ะ
yes,
จริง
I no me me no
อืม
me today only home.
เออ because today you only stay home Charlie.
Yes,
Yeah, people think ว่า
but
you อ่ะ go with Charlie.
I know, I know. I'm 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 screenshot. I'm now screenshot.
อืม
I'm 찡찡 독자에 you don't know. I'm 찡찡 me me and 가민 가민 찡찡 가민 뭐라 지 same.
ชิ้นที่สามสิบ ชิ้นที่สามสิบนะครับ แล้วข้าวมันไก่อีกสิบเจ็ดห่อนะครับ เดี๋ยวผมจะกินให้หมดเลย
She เข้าใจไอ้ซาร่าจุ
อ่า you you again ลูกมันมันมัน hard นะ
You the the he อ่ะ she she I'm จริงๆตกใจ No no กามิน no จริงๆ same I'm จริงๆตกใจ
ไม่แล้วผมมาทำทำหน้าตกใจ เอฟ ซี
เอฟ ซี ตกใจ
ไม่ไม่ชาลีอ่ะ make my face ตกใจเอฟ
เอฟ ซีเอฟ ซีเอฟ
ซี
ซี
เอฟ ซี ที่น่ารักอ่ะที่เขาคอยทำคลิปเราอ่ะ
เอฟ ซี thinking
ชาลีทำหน้ากวนใส่เขาเงี้ย คนเลยนึกว่าชาลีเห็นกามินไม่ใช่
เอฟ ซี thinking กามิน no จริงๆกามินกามิน today only home don't go don't outside.
ชิ้นที่สามสิบนะครับ วันนี้นะครับ ชาเขียวไข่มุกอีกนะครับ